คุณผู้ชมครับ ถ้าพูดถึง Tesla คุณจะนึกถึงอะไรครับ ให้เวลาคิด สาม วินาทีครับ หนึ่ง สอง สาม หมดเวลาครับ พูดถึง Tesla คุณจะนึกถึงเรื่องของอวกาศ เรื่องของรถยนต์ไฟฟ้า เรื่องของพลังงานสะอาดต่างๆ แต่วันนี้ผมจะมาพูดถึง Tesla ในแง่ของร้านอาหารครับ ย้อนไปปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาครับ Tesla ได้ยื่นขอจดทะเบียนเครื่องหมายการค้า สาม แบบที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมอาหารครับ สาม แบบที่ว่านั้นมีอะไรบ้าง มีร้านอาหาร ร้านอาหารแบบ pop-up และร้านอาหารแบบซื้อกลับครับ จริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับ ถ้าย้อนกลับไปดูข้อมูลเก่าๆเนี่ยจะพบว่า Tesla เนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับธุรกิจร้านอาหารอยู่ไม่น้อยครับ อย่างเช่นปี สองพันสิบแปด ครับ อีลอน มัสก์เคยทวีตเอาไว้เกี่ยวกับไอเดียของร้านอาหารแบบ Drive-in ย้อนยุค พร้อมกับแท่น Supercharger สำหรับชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าของเขาฮะ นักลงทุนในธุรกิจบริการท่านหนึ่งได้ให้ความเห็นที่น่าสนใจเอาไว้ ว่าการที่ Tesla มาจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าแบบนี้ อาจจะเป็นการปูทางแฟรนไชส์ร้านอาหารพร้อมกับแท่น Supercharger เพื่อตีตลาดขยายตลาดรถยนต์ อี วี ของเขาในอนาคต เท่านั้นไม่พอครับ แล้วยังไปสอดคล้องกับธุรกิจร้านอาหารของน้องชายอีลอน มัสก์ที่ชื่อว่าคิมบอลด้วยครับ คุณผู้ชมครับ คงต้องรอสักหน่อยนะครับ กว่าธุรกิจนี้ของทาง Tesla เนี่ยจะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา แต่ผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าธุรกิจร้านอาหารจะได้รับผลกระทบอย่างแน่นอน เท่านั้นไม่พอครับ ธุรกิจปั๊มน้ำมันก็ได้รับผลกระทบด้วย จากการเพิ่มขึ้นมาของสถานีชาร์จ และร้านอาหารแบบที่ Tesla เขาได้คิดเอาไว้นะครับ หลังจากนี้ก็ต้องตามกันต่อนะครับว่าความมั่นใจของผู้คนที่จะเปลี่ยนไปใช้รถยนต์แบบ อี วี จะมากขึ้นขนาดไหน ต้องรอติดตามตอนต่อไปครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวดีๆต่อได้แบบนี้ครับ ในแฟนเพจ Facebook และ YouTube ซีมีอเกน ครับ